ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระ หลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เตือนความจำนายกประยุทธ์ สุวัจน์เพื่อจำได้ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ทำคดีแบบทนายมืออาชีพ ต่างจากการทำคดีแบบทะแนะโซเชียลอย่างไร คนมืออาชีพเขาจะสนใจในหลักฐาน แวดล้อม ชั้นรองเป็นเพียงแค่ตัวประกอบ เสริม หลักฐานชั้นต้น ที่ใช้พิสูจน์ แก้ข้อกล่าวหาโดยตรง เช่นหา เวลาเกิดเหตุที่แม่นยำกว่าการสันนิษฐาน ช่วงกว้าง เพื่อไปประกอบว่าณเวลานั้นลูกความของเราอยู่ที่ไหน มีพยานยืนยันไหม สามารถก่อเหตุได้หรือไม่ ทนายจะไม่ไปหาว่า คนเป็นตาเคยพูดว่าคนร้ายอยู่ในบ้าน ต้องแปลว่า คนในบ้านคือพ่อแม่ทำลูกเอง นั่นมันเป็นคำพูด ความคิดของพยานแวดล้อมไม่สามารถหักล้างข้อกล่าวหาได้ อันหนึ่ง ถ้าเราใช้มากกว่าอคติเข้าไปตีความคำว่าบ้านของคนชนบทไม่ได้หมายถึงบ้านที่อยู่อาศัย แต่หมายถึงพื้นบ้านพื้นถิ่น คำว่าคนร้ายอยู่ในบ้าน น่าจะตีความได้ว่า คนร้ายเป็นคนท้องถิ่น หรือคนในหมู่บ้าน คนในละแวกบ้านนั้น ไม่ใช่คนนอกถิ่น ไม่ใช่คนแปลกหน้า อีกเรื่องที่มีคนชอบพูดว่า นั่นคือหลักฐานว่าครอบครัวคนตายรู้เรื่องดี คือการเอาคำพูดของเด็ก คนหนึ่งมาตีความตามใจชอบ เช่น ตีความว่าพี่สาวใช้คำว่า นางฟ้าของพี่ แปลว่าพี่สาวรู้ว่าน้องตาย แล้วถึงกลายเป็นนางฟ้า ซึ่งเป็นการตีความที่ไร้สาระ คับแคบมาก อย่างนี้เวลาไอ้หนุ่มจีบสาว เรียกสาวว่านางฟ้า ของผมแปลว่า มันคิดว่าสาวตายไปแล้วสินะ มีพ่อแม่ผู้ใหญ่มากมายเรียกเด็กที่คนเอ็นดูว่านางฟ้าตัวน้อยๆ อีฉันเองแชทคุยกับลูกชายยังเรียกพี่ขุนว่า Mon Angel แปลไทยว่าคือเทวดาน้อยๆ เทพองค์น้อย นางฟ้าตัวน้อย และนี่คือความแตกต่างอีกอย่างของการทำคดีแบบทนายกับทนายโซเชียล ทนายใช้ข้อเท็จจริง ทนายใช้อคติ หยุดความพยายามจะยัดเยียดให้ครอบครัวผู้สูญเสีย เป็นคนร้ายแทนชัยพลแต่มาหาความจริงให้กระจ่างว่าชัยพลไม่ใช่คนร้ายเป็นที่ดีที่สุดค่ะ จำได้ไหม เรื่องเล่าในซอทำให้ผู้ใหญ่ที่หมายตาลุงพลพลอยประสาทเสียกันเป็นแถว ต่างได้ดูกันแล้ว ทว่านอนไม่หลับกลัวคนปล่อยคลิปให้คนดูทั้งประเทศ ตอนแรกเปลี่ยนเวลาเด็กหายกันสนุก แต่พอมีประกาศมุกดาหารลงให้ดูก็อึ้ง พูดไม่ออกเพราะหมกซ่อนไว้แล้ว โผล่มาได้ไง ได้ข่าวว่าขณะนี้มีคนพูดว่าเพจนี้เชื่อถือไม่ได้ พูดไม่คิดกันเลย ชักไปกันใหญ่แล้ว เพราะเพจนี้เป็นของกระทรวงมีอยู่ทุกจังหวัด เอกสารทางราชการของกระทรวงใหญ่กว่าตำรวจ สภ.กกตูม ใหญ่กว่าคำพูดสุวัจน์และใหญ่กว่าคำพูดนายก ซึ่งศาลท่านยังต้องเชื่อถือประกาศนี้ รัฐมนตรีกระทรวงนี้กล้ายกเลิกประกาศนี้ไหมเอ่ย อย่าถือวิสาสะพูดว่าประกาศไม่น่าเชื่อถือ เพราะจะทำให้ประกาศของทุกจังหวัดไร้ค่า ซึ่งคงทำให้รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย ท่านอนุพงษ์เคืองใจไม่น้อย คนพูดใหญ่ๆเกิน นึกจะทำอะไรก็ได้ เพราะใกล้เกษียณก็เป็นคนแก่แล้วก็เฒ่า อย่าไปด้อยค่าประกาศจังหวัดมุกดาหาร แม้อาจจะลบออก แต่มีคนแคปไว้ ซึ่งใช้ได้ พวกคุณควรด้อยค่าตัวเองดีกว่า ที่หาวิธีเปลี่ยนเวลาหายตัวของเด็กหลายหน เพื่อให้โทษลุงพลคนเดียว มีพ่อแม่คนใดในโลกที่รู้ว่าลูกหาย พอวันรุ่งขึ้นก็ลงประกาศว่าลูกตาย โดยยังไม่มีใครบอกหรือพบร่างเด็ก ถ้าแม่กล้าบอกลูกตายแสดงว่าเห็นร่างลูกที่ตายแล้ว ประกาศของโพสต์นี้จึงเป็นหลักฐาน ยืนยันอยู่ในตัวว่าเห็นร่างลูกตายซึ่งเพื่อนก็ไปกดไลค์รับรู้เกิน100 คน มีใครเคยสอบถามแม่เด็กบ้างไหม หลักฐานแสดงโพสต์สาธารณะแบบนี้ ใช้กันโดยทั่วไปหลายคดี ท่านนายกประยุทธ์ดูสตช.ทำไมจึงปล่อยให้คดีมีหลักฐาน ชี้ถึงคนทำผิดชัดเจนหลายประการ ทำไมไม่เอาตัวคนผิดไป ยังปล่อยให้ลอยนวลแบบสบายสบาย จับคนผิดมาสิ นี่อะไร เล็งเอาคนดี ไปให้เขาผิดปีครึ่ง แล้ว และยังยาวต่อไปหลายปี เป็นบาปกรรม ตกนรกหมกไหมของคนกล่าวหา ต่อไปภายหน้า คนเขาจะเรียก พญามารตัวที่ 1 2 3 4 สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เอาตรงๆนะคะ เรื่องนิทานไอ้ซอ เรื่องเสียงกระซิบ มันไม่ใช่เรื่องของใหม่ พูดกันมาตั้งแต่สมัยหมอปลายังอยู่ฝ่ายจำเลย มีกลุ่มหลายกลุ่มหลายเพจ ที่ตอนนั้นเชียร์จำเลยก็เคยเล่า เคยผูกเรื่องข่าวนาย ชัดยนันท์ชิงรถตำรวจ ขับแหกด่านแถวแถวไม่ไกลจากกกอก แล้วมีข่าวว่า ต้องสงสัยจะลักพาน้อง ทฤษฎีนี้มันพูดกันมานานแล้ว ว่าพ่อแม่น้องค้าลูกอม แล้วบิดกัน เลยมาลักพาตัวไปบ้าง หรือทฤษฎีลักพาตัวทวงหนี้ ล้วนแล้วแต่จะมโนกันไป เพื่อหาว่าคนผิดคือคนอื่นไม่ใช่ชัยพล ถ้าเรื่องเล่าพวกนี้มันใช้ได้จริง วันนี้ชัยพลคงไม่ตกเป็นจำเลย พร้อมกับเมียรักหรอกค่ะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องใหม่ เพียงแต่พวกหิวแสง เอามาเล่าใหม่ เสริมเติมแต่งใหม่ เรียกเรตติ้งใหม่ เพราะมันถึงทางตัน ต้องรอให้คดีขึ้นสู่การพิจารณาคดีต้องรอ แต่ชีวิตต้องกินต้องใช้ เลยรอกันไม่ได้ ต้องเข็นเหล้าเก่าในขวดเดิมๆ ออกมาหลอกขายกันอีกที หยุดเถอะ มันไม่เกิดผลดีกับคดีเลย และที่สำคัญการทำลายชื่อเสียง ครอบครัวหนึ่ง มันไม่สนุกเลย คุณได้อะไรกับการไปฟังเรื่องไร้สาระที่ไอ้เตี้ยหมาตื่น มันเล่าว่าคนทั้งครอบครัวยืนดู เด็กค่อยๆตายไปทีละน้อย พร้อมกับส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ลุงลุง หนูหายใจไม่ออก ลองคิดดูนะคะ ถ้าใครเชื่อเรื่องของไอ้เตี้ย คงต้องตั้งคำถามว่าไอ้ลุงนั่นทำไมมันใจดำนักล่ะ หลานร้องขนาดนั้น มันยังยืนฟังได้ยังไง ทำไมลุงไม่ช่วยหลาน ลองถามเสียงกระซิบหน่อยสิ ไอ้ลุงใจดำนั่นทำไมเพิกเฉย หรือลุงคนนี้ชอบนิ่ง ลอยตัวเหนือปัญหา ถามเสียงกระซิบให้หน่อย ใครคือลุงคนนั้น ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ตาชาญเล่าเรื่องเช้าวันเกิดเหตุ 8 โมงกว่าๆตาไปชวนหลาน ไปนาแต่หลานไม่ไป จะอยู่ดู YouTube ที่บ้านกับพี่สดิ้ง ปากคำนี้น่าจะช่วยกระชับเวลาเกิดเหตุที่แท้จริง เข้ามาได้อีกขั้นหนึ่ง หักล้างปากคำมโนของบางช่องที่ว่าเช้านั้นไม่มีใครเห็นชมพู่เลย ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าจริงค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าตรงจุดนี้ก็ขัดกับนิทาน ขัดกับเสียงกระซิบทั้งหลายแล้ว ถัดมานะครับบอกว่าดูจากสถานการณ์ตอนนี้ตาชาญแกพร้อมมากที่จะเล่าความจริงในศาลเพราะแกเลือกแล้วว่าควรทำอย่างไร คดีนี้ถึงจะจบลงได้ ก็แค่ทุกคนเล่าความจริงที่มันเกิดขึ้น ไม่ต้องปกปิดข้อมูลตามคำขอร้องของใคร เพื่อความเป็นธรรมจะได้ปรากฏ ถัดมานะครับบอกว่าเพราะทุกคนมีธงในใจ ความจริงที่อยากฟังจากตา คือใครทำน้อง แต่ถ้าไม่มีใครทำจะเค้นเอาความจริงแบบไหนจากใคร ที่น้าแตบอก คนในครอบครัวรู้ดี คือรู้ว่าวันนั้นใครทำอะไรที่ไหน ไม่ใช่รู้ว่าใครทำน้อง ความเห็นส่วนตัวถัดมานะครับบอกว่า แล้วตาชาญจะมีชื่อเป็นพยานไหมคะ ถัดมานะครับบอกว่า ถ้าตาชาญไม่มีชื่อเป็นพยานฝั่งโจทก์มั่นใจว่าทางทีมทนายตั้มน่าจะต้องใส่ชื่อตาชาญเป็นพยานจำเลยแน่นอนค่ะ ตาพูดเป็นประโยชน์สักขนาดนี้ ถัดมานะครับบอกว่า คิดนะคะว่าคนส่วนใหญ่ที่เราเห็นในสื่อบ่อยๆ โดนใส่ชื่อในบัญชีพยานของอัยการแล้ว ญาติๆทั้งหมด ชาวบ้านร้านตลาด แบบเดียวกันกับคดีหวยที่ทางฝ่ายลุงจรูญ พยานส่วนใหญ่จะเป็นพยานเจ้าหน้าที่ พยานผู้เชี่ยวชาญ